สวัสดีค่ะ ช่องนี้เป็นการทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่หรือ Tarot Card คำชี้แจง การทำนายหรือการพยากรณ์ หรือการอ่านไพ่ทาโร่ Tarot Card ตามราศีของศาสตร์ตะวันตกหรือศาสตร์สากล โดยชุดไรเดอร์เวท ทารอต เพื่อเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาอุปสรรคในการดำเนินชีวิต หรือเพื่อความเพลิดเพลิน อย่างมงาย อย่าคิดมาก ทุกท่านมีทางเลือกในชีวิตของตนเอง ราศีพิจิก Scorpio ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายน เป็นการทำนายประจำเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไพ่ที่ได้ ห้า ดาบ ราชาถือเหรียญ The Hermit The Empress The Emperor เด็กถือเหรียญ หนึ่งถ้วย The World The Hangman The Sun นิสัย ตัวตน จากบุคลิกลักษณะภายนอก ค่อนข้างจะเหมือนเป็นคนพูดน้อย นึกอยากจะพูดก็พูดเยอะ ถ้าไม่พูดก็ไม่พูดเลย แล้วก็ไม่ค่อยแสดงออก ส่วนภายในจิตใจ คิดแต่เรื่องเงินทอง คิดแต่การมีรายได้ มีฐานะ มากกว่า แล้วก็มองแต่คนที่มีฐานะ มองคนจากฐานะรูปลักษณ์ ชอบอยู่สันโดษ ชอบอยู่คนเดียว โลกส่วนตัวสูง ชอบคิดชอบทำอะไรก็ทำคนเดียว การเรียน การศึกษา ใช้ได้ อยู่ในระดับดี สามารถเอาตัวรอดได้ แม้จะต้องส่งงานเดี่ยว ก็ส่งได้อย่างสบาย หรือถ้าจะเป็นงานกลุ่มก็สบายมาก เป็นคนที่จะใจร้อนในบางครั้ง รักความสบาย เรียนอะไรก็ชอบเรียนในสิ่งที่มันสบายๆ ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องส่งงานเยอะ ไม่ต้องสอบแข่งขันกับใคร สาขา วิชา คณะ สายอาชีพ ในช่วงนี้เหมาะที่จะเลือก ครุศาสตร์ ศึกษาศาสตร์ ศิลปศาสตร์ เศรษฐศาสตร์ สังคม มนุษย์ การปกครอง วิทยาลัยที่เกี่ยวกับอาชีพ หรือเกี่ยวกับคนที่เคยทำงานแล้วหรือทำงานอยู่มาเรียนต่อ การลงทุน การบัญชี การเงิน การบริหารบุคคล การบริหารทรัพยากร การบริหารธุรกิจ ภาษา การงาน อาชีพ ส่วนใหญ่จะเป็นงานที่มีปัญหา ต้องรีบแก้ไข และบางครั้งก็ไม่จำเป็นจะต้องรีบ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ต้องค่อยๆดู ค่อยๆวิเคราะห์ แล้วค่อยๆแก้ปัญหา ส่วนใหญ่งานที่ทำก็จะเป็นงานจ็อบเล็กๆบ้าง หรืออาจจะมีระยะยาวแต่ก็จบสิ้นได้โดยเร็วแล้วไปเริ่มใหม่ มีคนควบคุม มีหัวหน้าควบคุม มีคนควบคุมคอยดูแลและช่วยตัดสินใจอีกทีหนึ่ง ประเภทงาน ประเภทอาชีพ ชนิดงาน ชนิดอาชีพ นักบัญชี นักการเงิน นักตรวจสอบบัญชี นักลงทุน นักเล่นหุ้น นักบริหารสินทรัพย์ นักบริหารธุรกิจ นักจัดการงาน นักให้คำปรึกษา ที่ปรึกษา นักวางแผน นักวิเคราะห์ นักวิชาการ ล่าม ไกด์ นักแปลภาษาทุกชนิดทุกแบบทุกประเภท การเงิน เงิน รายได้ รายรับ เงินเดือน ได้รับตามความเหมาะสมของตำแหน่งหน้าที่ มีเพียงพอใช้จ่าย มีเพียงพอสำหรับเก็บออม โชคลาภ มีจากการเสี่ยงโชค จากการลงทุน หรือจากอื่นๆ แต่ก็เป็นจำนวนที่น้อย ไม่ได้มากมาย สุขภาพ สุขภาพแข็งแรงดี ไม่มีโรคประจำตัว อาจจะต้องระวังในการทำงานมากเกินเวลา หรือใช้สมองใช้ร่างกายมากเกินไปกับการทำงาน ควรพักผ่อนบ้างหรือออกไปทำกิจกรรมนันทนาการหรือสันทนาการข้างนอกบ้าง เพื่อเป็นการผ่อนคลาย อุบัติเหตุไม่มี แต่ก็ไม่ควรจะประมาท ความรัก ครอบครัว คนโสด จะพบรักกับคนที่ดู อวบ ท้วม อ้วน หรือเจ้าเนื้อ ดูภูมิฐาน บางครั้งก็พูดตรง หรืออาจจะไม่พูด ดูคุณวุฒิวัยวุฒิที่อ่อนกว่า แล้วก็ดูค่อนข้างเป็นคนรักสันโดษ รักความเป็นส่วนตัวเช่นกันกับคุณ ส่วนคนที่ไม่โสด มีบางครั้งที่อยากปลีกวิเวก แยกกันบ้าง หรืออยู่คนละที่ละทางบ้าง แต่ก็ยังรักกันหวานชื่น อาจจะเป็นเพราะปัญหาที่จะต้องแก้ไขในเรื่องของการงาน เพราะฉะนั้นควรจะแบ่งเวลาหรือปลีกเวลาหรือให้เวลากับคนรักโดยการแยกกันเป็นอิสระบ้างหรือเป็นส่วนตัวกันบ้าง